ที่มาของปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์เป็นคำที่มาจากภาษาละตินหมายถึงสารที่สามารถยืดหรือประสานของแข็งหรือมวลรวมเช่นหินหรือกรวด และทรายให้แข็งติดเป็นชิ้นเดียวกันนิยมใช้ในงานก่อสร้างเป็นหลัก โดยมีการนำปูนซีเมนต์ไปใช้งานทั้งในรูปของซีเมนต์เพสต์ มอร์ตาร์ และคอนกรีต ซีเมนต์เพสต์คือส่วนผสมของปูนซีเมนต์กับน้ำ และอาจมีสารผสมเพิ่มหรือน้ำยาผสมคอนกรีตด้วย มอร์ตาร์คือส่วนผสมของซีเมนต์เพสต์กับทราย คอนกรีตคือส่วนผสมของมอร์ตาร์กับทีม หรือกรวดนั่นคือคอนกรีต ประกอบด้วยปูนซีเมนต์ น้ำ ทราย หินหรือกรวด และอาจมีสารผสมเพิ่มหรือน้ำยาผสม การก่อสร้างในสมัยโบราณมีการนำหินก้อนโตจากที่ห่างไกลมาปรับแต่ง ให้เป็นรูปเสาหรือฝา โดยหาเป็นแผ่นมาเรียงซ้อน การเป็นอาคารที่มั่นคงมีการคิดค้นมอร์ตาร์ขึ้น เพื่อเป็นตัวเชื่อมประสานก้อนหินขนาดใหญ่เข้าด้วยกันและทำเป็นโครงสร้างที่ถาวรขึ้นได้ในยุคนั้นมีการใช้ดินเหนียว เป็นตัวยึดก้อนหินขนาดใหญ่ด้วยกันในการก่อสร้างสิ่งปลูกสร้าง เพื่อใช้ป้องกันและหลบภัย ต่างๆ การใช้ปูนซีเมนต์ที่เก่าแก่ที่สุดเกิดขึ้นเมื่อประมาณ สามพัน ปีมาแล้ว หลังจากนั้นได้มีการพัฒนาปูนซีเมนต์เรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน หากชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะครับ